น้องเป็นสาวไทยโซกุสุมาล แดนดอกกระเจียวบาน ยอดอาหารไข่มดแดง
หนึ่งเดียวของจังหวัดสกลนคร ยิ่งใหญ่กว่าทุกปี ขอเชิญเที่ยวงานเทศกาลโส้รำลึกครั้งที่ 43 ประจำปี 2567 ระหว่างวันที่ 12 13 14 กุมภาพันธ์นี้ ณ ศูนย์ราชการอำเภอกุสุมาลย์ในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ในเวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไป ขอเชิญร่วมรำบวงสรวง พระอรัญอาสาเจ้าเมืองเผ่าไทโซ่ พิธีบายศรีสู่ขวัญ ผูกข้อต่อแขน การรำบวงสรวงพระอรัญอาสาเจ้าเมืองเผ่าไทโซ่ในปีนี้ ท่านจะได้พบกับนักร้องขวัญใจมหาชน ราชินีดอกหญ้า ต่ายอรไทย
รำรำก่อน งามงอนมาก่อนกันก่อน รำรำก่อน งามงอนมาก่อนก่อนมา
ในเวลา 18 นาฬิกาขอเชิญร่วมงานพาแลงฮักแพงห่วมใจไทโซ่กุสุมาลย์ชมการแสดงศิลปวัฒนธรรมจากโรงเรียนอนุบาลกุสุมาลย์ร่วมชมร่วมเชียร์การเดินแบบชุดเผ่าไทโซ่ประยุกต์ในเวลา 20 นาฬิกาชมคอนเสิร์ตนักร้องสาวขวัญใจมหาชนต่ายอรไทยเต็มวงเต็มโชว์
อายุ15ได้มาเป็นสาวรำวง มาใส่กระโปรงวับวับแวมแวม ไฟสลัวมัวเหมือนคืนเดือนแรม
วันที่ 13 กุมภาพันธ์ ในเวลา 6 นาฬิกา ขอเชิญร่วมทำบุญตักบาตรบริเวณสนามหน้าศูนย์วัฒนธรรมไทโซ่ ในเวลา 10 นาฬิกา ชมการแสดงแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม การแสดงของชนเผ่าโย้ย การแสดงของชนเผ่าภูไทย การแสดงของชนเผ่าไทยย้อ การแสดงของชนเผ่าไทโซ่ ในเวลา 15 นาฬิการ่วมชมขบวนแห่เจ้าเมืองกุสุมานมณฑลและขบวนแห่ทางวัฒนธรรมแห่งวิถีชีวิตชนเผ่าไทโซ่ ในเวลา 18 นาฬิการ่วมชมการแสดงในพิธีเปิด พิธีเหยารำโซ่ทั้งบั้งเยี่ยมชมนิทรรศการวิถีชีวิตชาวเผ่าไทโซ่จากตำบลต่างๆในเขตอำเภอกุสุมานร่วมชมนิทรรศการของหน่วยงานต่างๆร่วมชมการแสดงศิลปวัฒนธรรมจากโรงเรียนกุสุมานวิทยาคมร่วมชมร่วมเชียร์การประกวดธิดาโซ่ในงานเทศกาลโส้รำลึกครั้งที่ 43 ประจำปี 2567 ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ในเวลา 10 นาฬิการ่วมชมการประกวดรำโซ่ทั้งบั้ง ช่วงเย็นเวลา 19 นาฬิการ่วมชมหมอลำวงใหญ่คณะวัจนศิลป์เอมอภัสราเต็มวงเต็มโชว์ชมฟรีตลอดคืน
มักอายหลายอีหลี มักอายหลายอีหลี เหมือนดังอาลีลา วดีถวายชีวิตแด่แรงวันตาถวายชีวิตแด่แรงวันตา
ขอเชิญเที่ยวงานเทศกาลโส้รำลึกครั้งที่ 43 ประจำปี 2567 ระหว่างวันที่ 12 13 14 กุมภาพันธ์นี้ ณ ศูนย์ราชการอำเภอกุสุมาลย์